เอาว่าไปรวด
โอ้พี่จ้าปาดอีหยังนี่
โอ้เนื้อแล้วเนาะ
เนี่ยเตี๋ย
สด
ก็ได้ตอนใหญ่นะครับเนี่ย
ๆมองดูนะ
โอ้ ตอนใหญ่ครับ โอ้นะ
ปลาสดๆมื้อเนี่ย
ครับ ปาดสดๆเลย
แมนเอาน้ำมองดู
เตี๋ย
เออ
โอ้ กินเบิ่งเนาะนะครับว่ามันจะแซ่บป่ะ
เพลงไหน น้ำจิ้มโอเคปะ
น้ำจิ้มโอเคหวานเจี๊ยบเลยครับ โอเคหมากไหมมาครับ
หมักไม่รวม
หมากไม่รวม โอ้กัดดังกอกเลย
ไม่ต้องอย่างมากมายแล้ว
ไม่ต้องอย่างมากมายครับยัดอย่างเดียวครับ
มันมัก มันมักน้ำเกี๊ยวเอี้ย
โอ้ ตายแล้ว อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งนะ
พริกแน่นหรอวะ
อ๋อพริกติดคอป่ะ แซ่บกับน้ำจิ้มนะครับพุทธจักผู้ใดปรุงให้วะเนี่ย มาเด้อ รับชมอยู่จังหวัดใดก็ฝากคอมเมนต์เด้อครับเด้อ
ต้องอย่างมากมายแล้ว
ลองอย่างมากๆครับ นี่ กันยาวๆเลยครับ
เอาเนี่ยคันนี้เนาะ ทำน้อยไร
เอาสั่นเลย
นี่ ก็ยังทำน้อย
นี่นะ
ตัดตรงนี้นะ